สวัสดีครับ วันนี้มีรถกระบะมือสองมานำเสนอนะครับ เป็น Isuzu Dragon Eye ครับ SLX สองพันแปด นะครับ เครื่อง สองพันแปด Turbo Direct Injection ครับ ปี สองพัน นะครับ รถสีสวยๆนะครับ แม็กยางสวยนะครับ ยางปียี่สิบสองนะครับ ยังไม่ได้โหลดจัดทรงนะครับ อ่า สีสันสวยรอบคันครับริ้วรอยมีบ้างนะครับ สีก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่เราได้บางๆเดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมๆ เนี่ย บางๆ บางๆรอบคันนะครับ หน้าหลังเดิมนะครับ เดี๋ยวชมรอบคันนะครับ สีสวยเงานะครับ เงาทั้งคัน ภาษีมกราหกเก้านะครับ ไม่ขาดครับ ใต้เครื่องแห้งๆไม่มีหยดเยิ้มนะครับ คัสซีแห้งๆไม่มีไม่มีผุนะครับเออ ล้อแม็กยางดีสี่เส้นนะครับ ศูนย์ดีวิ่งนิ่มนะครับ ปล่อยมือได้ครับ อ่า ยางอะไรแม่แรงข้างหลังมีนะครับ แม่แรงอยู่ใต้เบาะมีครบนะครับ จะเร็วๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่ามันร้อนๆ อ่า ท้ายเดิมๆนะครับ รถไม่มีผุนะครับ ท้ายเดิมๆ อืม พื้นพื้นสวยนะครับ จะไปดูภายในแล้วดูเครื่องกันครับ ภายในนะครับ อ่า กระจกไฟฟ้าครับ ใช้งาน ใช้งานได้ครบนะครับ ขึ้นลงปกตินะครับ ซ้ายขวา อ่า เซ็นทรัลล็อกนะครับ แผงประตูสวยงามนะครับ เบาะสวยไม่มีขาดนะครับ อ่า นุ่มๆนะครับ คอนโซล หุ้มมานะครับ อ่า บังแดดมา ข้างในไม่มีร้าวไม่มีแตกนะครับ เบาะแคป เบาะแคปเนี่ย กว้างนั่งสบายนะครับ เบาะแคปใหญ่ มาชมฝั่งขวานะครับ อ่า ฝั่งขวาแผงประตูสวยๆนะครับ อ่า กระจกนะ อ่า ขึ้นออโต้นะครับ กดลงเองครับ จะขึ้นออโต้นะครับ ผมสะอาดนะครับ รถปีเก้าเก้าจนสองพันนะครับ เป็นโฉมปีเก้าเก้าครับอ่าสติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่นะครับ นี่เป็นกาวนะครับ พรมพื้นสะอาดนะครับ เนี่ยสะอาดมากๆครับรถไม่สกปรกครับ ขายรถสะอาดไม่สกปรกนะครับอ่าแต่ดังวิทยุ ยังไม่ติดนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกติดครบนะครับไฟเลี้ยว เลขไมล์สองแสนเจ็ดนะครับไมล์เดิมนะครับ เกเข็มทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ แอร์เย็นครบทุกเบอร์นะครับ เย็นช่ำเลย นี่อากาศร้อนๆนี่เย็นช่ำเลยอ่า เกียร์ธรรมดาเบรกมือกลางนะครับอ่าไฟเพดานก็ติดนะครับ อ่าติด อ่า เบาะสวยนะครับอ่ามาดูห้องเครื่อง อ่า เลี่ยมเดิมๆอ่ะให้ดูเลี่ยมเดิมๆก่อน ดูห้องเครื่องครับ ร้อนนะครับอากาศร้อนมากเลยครับ แก้มซ้ายขวาเดิมนะครับคานเดิม หมุดเดิมนะครับ เพจไม่แกะ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่มีการทอดนะครับ สติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบสองฝั่งนะ แอร์เย็นช่ำเลยร้อนๆนี้ยังเย็นช่ำเลยนะครับ นี่ครับช่ำๆเลย เครื่องไม่มีไอเลยนะครับ แน่นๆเลย เครื่องแห้งมากครับไม่มีหยดเยิ้มเลยนะ สองพันแปดเทอร์โบครับ เครื่องแห้งๆเลย น้ำเปิดไม่ได้ครับมาร้อนๆอยู่นะครับเปิดเดี๋ยวพุ่งออกแน่ครับ ประมาณนี้นะครับ คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนมีครบนะครับ มีประกันชั้นสามด้วยนะครับอ่ามกราหกเก้านะครับ อันนี้เปิดขายอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับเล่มเอกสารครบนะครับ โดยรถกำแพงแสนนครปฐมนะครับอ่าต่างจังหวัดเราก็มีบริการส่งนะครับมีค่าส่งคิดตามระยะทาง วิดีโอคอลมาดูรถก่อนได้ครับ เบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้านะครับ รถบ้านกำแพงแสนนะครับร้านบ้านเรา หารถไปเที่ยวสงกรานต์นะครับมาจัดไปครับ Isuzu เอส แอล เอ็กซ์ เครื่อง สองพันแปด ดีเซลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ